ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาท เป็นเหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้า ซึ่งเหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้า พระเศียรเล็ก เหรียญพระเศียรเล็ก จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญจะมีความโตอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์ หรือสีทองเหลือง ลักษณะของวงขอบ จะเป็นเฟืองสลับเรียบ และมีด้านหัวด้านก้อย ชี้ไปคนละทางหรือที่เรียกเหรียญพระเศียรสลับ ซึ่ง คลิปนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดูแค่ปีพ.ศ. เหรียญสิบบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะน้อย และด้วยระยะเวลา จึงทำให้เหรียญปีพ.ศ. นี้หายากในปัจจุบัน เหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นเหรียญผลิตน้อยอันดับที่ อันดับที่สี่ เหรียญจะเป็นเหรียญพระเศียรสลับแบบปกติทั่วไป ซึ่งทางช่องเปิดรับซื้อในราคาเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาท เหรียญไม่ต้องแปลกเป็นเหรียญปกติ ที่เราใช้จับจ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่จะได้ราคา สองพันห้าร้อย บาท จะต้องเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้ แต่สำหรับท่านใดที่มีเหรียญผ่านการใช้ ทางช่อง รับซื้อในราคา หนึ่งพัน บาท แต่สภาพเหรียญต้องไม่บุบบูบี้ จนเกินไป ซึ่งราคาของเหรียญก็จะอยู่กับสภาพ ของเหรียญด้วย ช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ